ครับวันนี้เดี๋ยวเราพามาเที่ยวลานอ่ากางเต็นท์นะครับที่ว่าเพื่อนๆถามมาหลายคนว่ามีจุดกางเต็นท์ไหมนะครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ
นี่ เราอยู่ในเกาะช้างขับรถผ่านทุกทีอะค่ะ เราก็เข้ามาสำรวจนิดนึงนะทุกคนนะ วันนี้มาธุระด้วย
ก็มีห้องน้ำมีห้องน้ำนะครับ มีร้านอาหารมีเครื่องดื่มพร้อม แล้วก็ไม่ไกลจากถนนใหญ่
อืม
นะครับ ไม่ไกลจากถนนใหญ่เนี่ยแล้วก็ตรงนี้เป็นหาดเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดู ไป อากาศดีพี่ชาน อืม
ตอนนี้ก็กำลังจะสร้างอะไรตรงตะลุ
นี่ค่ะบรรยากาศดูดูดูไปเดินเข้าไปดูไหม ลมดีจังเลย หาดเล็กๆตรงนู้น แต่ตรงนี้น้ำขุ่นๆไหมน้ำไม่ได้
ที่ว่ามองคุณเพราะอะไรเพราะว่าทรายมันเป็นทรายแดงเป็นความ
อ๋อ ตรงนี้ก็เล่นได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันก็มีกรวดเยอะดูดิ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะวะ หาดอะไรนี่ โอ้ลมดีมากเลยอะ ฮะ
เลย
เออลม น่ามีคนเล่นน้ำอยู่ค่ะตรงนู้นอะ กลาง